ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเนาะวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567ครับพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเจ๊ฝน นครปฐมนะพี่น้อง ครับ ครับเมื่อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 67 ลาวพัฒนาออก 198 251ครับส่วนเลขล่างก็ออก 82เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเจ๊ฝนนครปฐม งวดที่ผ่านมาพี่น้อง ที่กิ่งแล้วนี่นะ เลขชุดวินนะครับของเก้เพิ่นนะ125 678เข้าทั้งบนทั้งล่างนี่พี่น้อง เลขชุดวิน แต่ว่าจับคู่บ่ถืกนะพี่น้อง จับคู่บ่เข้า นะครับ พอเลขเก้ฝนขนาดติดตามนี่พี่น้องเนาะ เห็นบ่ชุดวินพ่อแต้มเขียนไว้ ครับ1551 2882อาสิได้บ่ครับ72 62 82บ่ได้จับ นะครับ ก็เลยหลุด เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะตัวจับคู่ ครับเอามือนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ วันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ ที่ 12 ฝนนครปฐม ครับบนล่างวิ่งลูด2 กับ 3นะครับ เกเป็นเน้นที่3ลงส่งพี่น้อง ครับเบิ่งชุดวินเพิ่นนะครับ1 3 5 1 3 5 7 8 9นะครับ วินนะครับ โอเคจับคู่นะครับเนาะ21 25 23 29คือหลัก2พี่น้อง31 35 38 39นะครับ ครับส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะ21 29 35 38นะครับเน้นสี่หางนะครับ กันเด้อครับเด้อกันเบิ่นกันเป่าเนาะครับเนาะ99 22 33นะครับ ครับสามหางตัวกันกันเบิ่นกันเป่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์เคยเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ้งนะครับได้เกมส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา 12/267 นะครับวิน 1 3 5 7 8 9 วิ่ง 2 กับ 3 เกมบัญชีเส้นใต้ไว้กันเป็น 3 ครับ 2 1 2 5 2 3 2 9 3 5 3 1 3 8 3 9 ครับเจพันเนียน 2 1 21 29 35 38นะครับเนาะส่วนตัวกัน 99 22 33นะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเจ๊ฝนนครปฐมเนาะครับเนาะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขอให้ปังๆเด้อ เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม